ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ช่วงนี้ หลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ คิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ มีโอกาสได้คืออ่าได้คบได้คืนดีนะคะ กับคนที่คุณรักนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องไม่สบายใจคิดเรื่องบ้านทรัพย์สินที่อยู่อาศัยนะคะ หลายๆคนกำลังมองหาช่องทางใหม่ๆ ในการสร้างรายได้นะคะ มองหาช่องทางใหม่ๆ ในการหาเงิน หรือกำลังมองหางานใหม่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องกังวลนะคะ กังวลใจเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ คุณจะได้เจอคนเก่าเพื่อนเก่า คนรักเก่านะคะ จะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกนะคะ สื่อนำโชคของคุณคือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด หก ห้า นะคะ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ เจ็ด หก ห้า เก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยค่ะ